ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟัง อีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานี วิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะเปิดวิทยุรอ ติดตามรับฟังกันอยู่ หรือว่าญาติโยมที่เปิดวิทยุ กำลังหมุนคลื่นวิทยุหารายการฟังอยู่เมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วก็ลองหยุดดูก่อนก็ได้นะ ลองฟังเสียงจากรายการนี้ ว่ารายการนี้นำความรู้อะไรมาให้แก่เราบ้าง ตอนนี้อาตมากำลังนำเรื่องราวเกี่ยวกับการให้ทานนะ มาบรรยายโดยนำมาจากพระไตรปิฎกนะ โดยเฉพาะช่วง 2-3 วันนี้ โยมฟังเรื่องอดีตชาติของบัณฑิตสามเณรที่เขาเคยเกิดเป็นคนยากจนนะเป็นมหาทุคตะ ยากจนข้นแค้นมากแต่เขาก็ มีศรัทธาที่จะ ทำบุญเลี้ยงพระ หนึ่งรูปนะโยมฟังมา 2-3 วัน โยมฟังมาถึง ตอนที่เขาไป ทูลพระพุทธเจ้านะไปทูลพระพุทธเจ้าว่า เขาเป็นคนยากจนที่สุดในเมืองนี้ไม่มีใครยากจนเท่ากับเขาหรอกขอให้พระองค์ทรงโปรด หม่อมฉันด้วยขอพระองค์จงไปรับภัตตาหารที่บ้านของหม่อมฉันด้วย ก็ไปทูลแด่พระพุทธเจ้านะ พระพุทธองค์ก็ได้ทรงประทานบาตรโยม <laughs> ประทานบาตรให้แก่เขานะ พวกพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็ยุพราชทั้งหลายเนี่ยที่ไปรอหน้าพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า รอที่จะรับบาตรของพระพุทธเจ้าให้ไป เสวยที่พระราชวังของตัวเองนี่ต่างก็มองดูหน้าซึ่งกันและกันโยมคล้ายๆกับว่างงเลยโยม <laughs> ว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงประทานบาตรให้แก่มหาทุคตะไปเสียแล้วนะ ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อนะ แท้จริงใครๆเชื่อว่าสามารถเพื่อจะรับบาตรที่พระศาสดาประทานแก่มหาทุคตะ ด้วยอำนาจความเป็นใหญ่ หามีไม่ คือถ้าพระเจ้าประทานบาตรให้ใครเนี่ยคนที่จะมายึดเอาบาตรจากบุคคลนั้นๆทำไม่ได้นะโยมนะ ก็ไม่มีใครกล้าที่จะ ไปยึดเอาบาตรจากมือของมหาทุคตะ เป็นแต่กล่าวอย่างนี้ว่าเพื่อนมหาทุคตะท่านจงให้บาตรของพระศาสดาแก่พวกเรา พวกเราจักให้ทรัพย์มีประมาณเท่านี้คือ1,000หรือ100,000แก่ท่าน ท่านเป็นคนเข็ญใจจงเอาทรัพย์เถิดโหโยม ประโยชน์อะไรของท่านด้วยบาตรเล่า ซื้อบาตรโยม อันนี้คล้ายๆซื้อบุญนะ มหาทุกตะนี่เขาก็ เขาว่าอย่างไรโยม มหาทุกตะก็ตอบว่าข้าพเจ้าจักไม่ให้ใคร ข้าพเจ้าไม่มีความต้องการด้วยทรัพย์ จักให้พระศาสดาเท่านั้นเสวย เงิน1,000 100,000ไม่สำคัญแล้วโยม ถ้าพระพุทธเจ้าไปฉัน ไปเสวยพระกยาหารที่บ้านของตัวเองนี่เรียกว่าบุญอานิสงส์มันมากกว่าเงินตั้ง1,000เงินตั้ง100,000นะ อันนี้เป็นไงโยม ชนทั้งหลาย ที่เหลืออ้อนวอนเขา ไม่ได้บาตรแล้วจึงกลับไป คนที่มาเฝ้า รอรับบาตรต่างก็อ้อนวอน ขอ บาตรโดยการแลกกับเงิน มากมายนะแต่เขาก็ไม่ยอมให้โยม เมื่อมหาทุกตะไม่ให้ก็ต่างคนก็ต่างกลับนะ พระเจ้าแผ่นดินทรงดำริว่า มหาทุกตะแม้ถูก เขาเล้าโลมล่อ ด้วยทรัพย์ ก็ไม่ให้บาตรของพระศาสดา ก็ใครๆไม่อาจจะรับ บาตรที่พระศาสดาประทานแล้ว ด้วยพระองค์เองได้ อันไทยธรรมของมหาทุกตะนี้จักมีประมาณเท่าไร คือคิด เขาก็รู้กันนะว่าบาตรที่พระพุทธเจ้าประทานให้กับใครๆนี่คนอื่นจะมายึดเอาไม่ได้นะ พวก พระเจ้าแผ่นดินยุพราชทั้งหลายก็มาคิดกันว่าที่บ้านของมหาทุกตะเนี่ย จะมีข้าวปลาอาหารดีสักเท่าไรนะไทยธรรมของมหาทุกตะมันจะดีไหม ในเวลามหาทุกตะนี้ถวายไทยธรรมเสร็จ เราจักนำพระศาสดาไปยังเรือน ถวายอาหารที่เขาจัดไว้สำหรับเราดังนี้แล้วจึงได้ตามเสด็จไปพร้อมด้วยพระศาสดาทีเดียว ก็คิดว่าที่จริง ก็เป็นไปได้ยากนะโยมนะโดยปกติแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ทรงเสวยพระกยาหารที่ไหนเสร็จแล้วทรงอิ่มแล้วชักพระหัตถ์ออกจากบาตรแล้วเนี่ย โดยส่วนมากนะพระองค์จะไม่ไปเสวยที่อื่นนะ แต่ตรงนี้พวกพระราชายุพราชทั้งหลายก็มาคิดกันว่า เมื่อ พระศาสดาได้ไปเสวยที่บ้านของนายทุกตะแล้ว ก็จะนำพระศาสดา ไปเสวยที่ ปราสาทที่วัง ของตัวเองนะที่เขาจัด อาหารดีๆไว้นะโยม ก็ต่างก็คิดอย่างนี้นะ แล้วก็เดินตามพระพุทธเจ้าไปต้องการจะไปดูข้าวปลาอาหารของ มหาทุกตะว่าดีแค่ไหนโยม พระศาสดาเสด็จไปเรือนของมหาทุกตะ ฝ่ายท้าวสักกะเทวราชจัดอาหารพัด มีข้าวต้ม ข้าวสวยและผักเป็นต้น ปูอาสนะที่สมควรเป็นที่ประทับแห่งพระศาสดาแล้วประทับนั่ง มหาทุคตะ นำพระศาสดาไปแล้วกราบทูลว่าจงเสด็จเข้าไปเถิดพระเจ้าค่ะ ก็เรือนที่อยู่ของเขาต่ำคล้ายๆประตูต่ำนะผู้ที่ไม่ก้ม ไม่อาจเข้าไปได้ ก็แต่ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เมื่อเสด็จเข้าสู่เรือนไม่ต้องก้มเสด็จเข้าไปอันนี้เป็นพุทธวิสัยโยม เป็นพุทธบารมีของพระพุทธเจ้านะ เพราะว่าในเวลาเสด็จเข้าสู่เรือนแผ่นดินใหญ่ย่อมยุบลงภายใต้ หรือเรือนสูงขึ้น นี้เป็นผลแห่งทานที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย นั้นถวายไว้ดีแล้วเป็นเพราะอานิสงส์ของทานบารมี ที่ทรง บำเพ็ญมาสมัยสร้างบารมีนะ อันนี้เวลาพระองค์เสด็จไปที่ไหนๆเนี่ย ที่ดอนก็จะยุบลง หรือว่าที่ลุ่มก็จะ ฟูขึ้นนะโยมเป็นธรรมดาเป็นธรรมเนียมพระพุทธองค์จะไม่ทรง ย่อพระกาย เดินเข้าไป นะ อันนี้ประตูบ้านของนายทุกตาก็อาจจะดูต่ำนะแต่พระองค์ก็ไม่ได้ย่อพระกายนะโยมนะแผ่นดินยุบลงไปเลย ทำให้พระองค์เสด็จเข้าไปโดยปกติ อันนี้เป็นยังไงโยมในเวลาที่พระองค์เสด็จออกไปแล้ว ทุกสิ่งเป็นปกติเหมือนเดิมอีก เพราะฉะนั้นพระศาสดาทั้งประทับยืนอยู่นั่นเองเสด็จเข้าสู่เรือนแล้ว ประทับนั่งบนอาสนะที่ท้าวสักกะปูไว้แล้วเมื่อพระศาสดาประทับนั่งแล้วพระราชารับสั่งว่าเพื่อนมหาทุกตะ ท่านไม่ให้บาตรของพระศาสดาแก่พวกเราแม้ผู้อ้อนวอนอยู่ พวกเราจะดูก่อนสักการะที่ท่านจัดถวายพระศาสดาเป็นเช่นไรดูซิว่า ข้าวปลาอาหารของท่านเนี่ยมันมีกี่อย่าง ลำดับนั้นท้าวสักกะเปิดข้าวยาคูและพัดออกอวด อันนี้ท้าวสักกะปลอมนะโยมนะเป็นคนทำครัวอยู่ กลิ่นเครื่องอบ อาหารพัดเหล่านั้นได้ตลบทั่วพระนครตั้งอยู่เป็นกลิ่นอาหารทิพย์โยม พระราชาทรงตรวจดูข้าวยาคูเป็นต้นแล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันคิดว่าทายธรรมของมหาทุกตะ จักมีสักเท่าไร เมื่อมหาทุกตะนี้ถวายทายธรรมแล้วจักนำเสด็จพระศาสดาไปยังเรือน ถวายอาหารที่เขาถวายไว้สำหรับตนดังนี้ จึงได้มาแล้ว อาหารเห็นปานนี้หม่อมฉันไม่เคยเห็น <laughs> โย ตกลงที่บ้านที่วังของตัวเองไม่เคยมีอาหารดีๆอย่างนี้เลยนะ ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไปโยมไม่เคยบริโภคด้วยเพราะอะไรเพราะเป็นอาหารทิพย์โยม เมื่อหม่อมฉันอยู่ในที่นี้มหาทุกตะต้องลำบากเหลือเกินหม่อมฉันจะกลับ ถวายบังคมพระศาสดาแล้วเสด็จหลีกไปโอ้โหโยมเนาะ บ้านของมหาทุกตะเต็มด้วยแก้ว7อย่าง ฝ่ายท้าวสักกะถวายยาคูเป็นต้นทรงอังคาสพระศาสดาโดยเคารพ แม้พระศาสดาทรงทำภัตกิจแล้วทรงทำอนุโมทนา เสด็จลุกจากอาสนะหลีกไป พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเสด็จกลับโยม ท้าวสักกะได้ให้สัญญาแก่มหาทุกตะ เขารับบาตรตามเสด็จพระศาสดา ท้าวสักกะเสด็จกลับจากวัดนะประทับยืนอยู่ที่ประตูเรือนของมหาทุกตะ ทรงแลดูอากาศแล้ว ฝนแก้ว7ประการตกลงจากอากาศเต็มภาชนะทั้งหมดในเรือนของเขาแล้ว ยังล้นไปทั่วเรือน ในเรือนของเขาไม่มีที่ว่าง ภรรยาของเขาได้จูงมือพวกเด็กนำออกไปยืนอยู่ภายนอก เขาตามเสด็จพระศาสดาแล้วกลับมา เห็นเด็กข้างถนนจึงถามว่านี่อะไร โอ้โหโยมนะช่วงที่มหาทุกตะไปส่งพระพุทธเจ้าเนี่ยท้าวสักกะก็เนรมิต ให้แก้ว7ประการตกมาในเรือนเต็มภาชนะในบ้านของ มหาทุกตะภรรยาเขาแล้วก็พวกเด็กๆนะไม่มีที่อยู่โยม จึงนำเด็กออกมา จากบ้านมาอยู่ที่ข้างๆถนนนะ มหาทุกตะกลับมาเจอเด็กๆก็สงสัย ถามว่ามันอะไรกันนี่ พระศาสดาขอไปภรรยาของเขาตอบว่านาย เรือนของเราเต็มไปด้วยแก้ว7ประการทั่วทั้งหลังไม่มีช่องจะเข้าไปได้ เขาก็ได้คิดว่าทานของเราให้ผลในวันนี้เอง ดังนี้แล้วจึงไปสู่พระราชสำนัก ถวายบังคมพระราชาแล้ว เมื่อพระราชาตรัสรับสั่งถามว่ามาทำไม จึงกราบทูลว่าพระเจ้าข้า เรือนของข้าพระองค์เต็มไปด้วยแก้ว7ประการขอพระองค์ทรงถือเอาทรัพย์นั้นเถิด เอาไปพระราชทาน มอบให้แก่พระราชาด้วยนะโยมเนี่ย พระราชาทรงดำริว่าน่าอัศจรรย์ ทานที่เขาถวายแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายถึงที่สุดในวันนี้เอง ดังนี้แล้วจึงรับสั่งกับเขาว่าเธอควรจะได้อะไร มหาทุกตะทูลว่าขอจงพระราชทานเกวียนพันเล่มเพื่อต้องการนำทรัพย์มา พระราชาทรงส่งเกวียนพันเล่มไปให้นำทรัพย์มาเกลี่ยไว้ที่พระลานหลวง กองทรัพย์ได้เป็นกองสูงประมาณเท่าต้นตาล พันเล่มโยมเกวียนพันเล่มนะจะมากขนาดไหน พระราชารับสั่งให้ชาวเมืองประชุมกันแล้วตรัสถามว่าในกรุงนี้ใครมีทรัพย์ถึงเท่านี้ไหมไม่มีพระเจ้าค่ะ จะควรทำอย่างไรแก่คนมีทรัพย์มากอย่างนี้ควรตั้งเป็นเศรษฐีพระเจ้าค่ะ พระราชาทรงทำสักการะเป็นอันมากแก่เขาแล้วรับสั่งให้พระราชทานตำแหน่งเศรษฐี เนี่ยโยมอานิสงส์ภายใน7 วันเลยนะ เพราะว่า ถวาย ทายธรรมแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยคุณโยม แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะโยมนะไม่ใช่จะเป็นอย่างนี้เสมอไปเพราะว่า คนบางคนถ้ากรรมเก่าไม่ดีพอเนี่ย แม้ถวายกับพระพุทธเจ้า ก็ไม่ได้รับอานิสงส์ภายใน7 วันนะแล้วก็ หรือได้รับแต่ก็ไม่ได้มากถึงขนาดนี้ แต่ว่ากรรมเก่าของ มหาทุกตะด้วยแล้วก็อานุภาพของ พระพุทธเจ้าด้วยนะ เขาจึงได้รับผล อย่างมากมายมหาศาลภายใน7 วัน ลำดับนั้นท้าวเธอตรัสบอก ที่ บ้านของเศรษฐีคนหนึ่งในกาลก่อนแก่เขา แล้ว ตรัสว่าเธอจงถางพุ่มไม้ที่เกิด ในที่นี้แล้วปลูกเรือนอยู่เถิด ตอนนี้เป็นเศรษฐีประจำเมืองแล้วโยม จะต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆสมกับตำแหน่งเศรษฐีนะ เมื่อเขาแผ้วถางที่นั้นขุดพื้นทำให้เรียบอยู่หม้อทรัพย์ได้ผุดขึ้นยัดเยียดกันและกัน โอ้โหโยมไปเจอหม้อทรัพย์ เมื่อเขากราบทูลแด่พระราชาท้าวเธอจึงรับสั่งว่าหม้อทรัพย์เกิดเพราะบุญของเธอนั่นเอง เธอนั่นแหละ จงถือเอาเถิดพระราชาก็ไม่ละโมบนะโยมนะ ก็รู้ว่าเป็นเพราะบุญของมหาทุกตะนั่นแหละ ไม่ได้ริบเอาทรัพย์ของมหาทุกตะมาเป็นของตน นะคิดว่ามันเป็นบุญของใครของมันนะ มหาทุกตะตายแล้ว เกิดในกรุงสาวัตถีอ้าวเป็นยังไงโยมมาเกิดเป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า เขาได้ปลูกเรือน แล้วถวายมหาทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอด7 วัน คล้ายๆฉลองปราสาทฉลองเรือนโยม ทำการเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานอยู่ถึง7 วันนะ แม้เบื้องหน้าแต่นั้นเขาดำรงอยู่บำเพ็ญบุญจนตลอดอายุ ในที่สุดอายุได้ บังเกิดในเทวโลกโอ้โยมแสดงว่าในชาติที่เป็นมหาทุกตะ ตายแล้วเนี่ยไปเกิดในสวรรค์นะโยมอานิสงส์ของการทำดีให้ทานของเขานะ เสวยทิพยสมบัติสิ้นพุทธันดรหนึ่ง หลังจากที่พระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ปรินิพพานแล้วนะเขาเกิดในสวรรค์ สิ้นพุทธันดรหนึ่งคือระหว่างพระพุทธเจ้าองค์นั้นนิพพาน มาถึงพระพุทธเจ้าองค์นี้อุบัติคือพระพุทธเจ้าของเราอุบัติเนี่ย เรียกว่าพุทธันดรหนึ่งโยมเสวยทิพยสมบัติอยู่พุทธันดรหนึ่งนะ ในพุทธุปาทกาลนี้ จุติจากนั้นแล้วคือจุติจากสวรรค์นะโยม ถือปฏิสนธิในท้องธิดาคนโต ในตระกูลอุปถากของพระสารีบุตรเถระในกรุงสาวัตถี มาเกิด อุปถากของท่านพระสารีบุตรนี้ก็มีเยอะมากโยมมีหลายตระกูลนะตระกูลนี้ก็ถือว่าเป็นตระกูลใหญ่โยม ลูกสาวคนโต ตั้งท้องโยมตั้งครรภ์ รู้ไหมคนที่มาเกิดในครรภ์เนี่ยคือใคร คือมหาทุกตะโยมตายมาจากสวรรค์นะ นี่แหละโยมการเวียนว่ายตายเกิดนะโยม เกิดเป็นนั้นบ้างเกิดเป็นนี้บ้างแล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วจะซัดไปเกิดนะถ้ากรรมดีก็ซัดไปเกิดเป็น มนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาถ้ากรรมชั่วมันก็ซัดไปเกิดในนรก เปรตอสุรกายหรือว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเรื่องกรรมดีกรรมชั่วที่ให้ผลนี้ ก็เป็นอย่างนี้แหละโยมโดยธรรมชาติการเวียนว่ายตายเกิดของพวกเราที่พระองค์ทรงแสดงนะ เคยเวียนว่ายตายเกิดมาในวัฏสงสารเนี่ยมามากมายนับภพชาติไม่ถ้วนเหมือนกันเถอะ นะเกิดเป็นอย่างนั้นบ้างเกิดเป็นอย่างนี้บ้างสลับ ผลัดเปลี่ยนภพภูมิกันไป เรียกว่าเปลี่ยนภพน้อยภพใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ ดับขันธปรินิพพานนั่นแหละจึงจะหยุดการเกิดได้เนี่ยก็เป็นธรรมดาโยม ตายแล้วก็มาเกิดในท้องของลูกสาวคนโตตระกูลอุปถาของท่านพระสารีบุตร ครั้งนั้นมารดาบิดาของนางทราบความที่นางตั้งครรภ์จึงได้ให้เครื่องบริหารครรภ์ ดูแลครรภ์อย่างดีนะ โดยสมัยอื่นนางเกิดแพ้ท้องเห็นปานนี้ว่า <laughs> โยมความแพ้ท้องของนางนี่แปลกนะ คือแพ้ท้องว่าโอ เราพึงถวายทานแก่ภิกษุ500รูป ตั้งต้นแต่พระธรรมเสนาบดีคือ ถวายพระสารีบุตรเป็นประธานนะด้วยรสปลาตะเพียนแล้ว คือว่าเอาปลาตะเพียนมาทำกับข้าวนะ อันนี้มันเป็นเพราะพลังของความรู้สึกของลูกที่อยู่ในท้องโยม เพราะมหาทุกตะเขาเคยถวายปลาตะเพียนเอาไว้ เวลามาเกิดในท้องเนี่ย <laughs> มันทำให้แม่อยากจะถวายปลาตะเพียนแก่พระนะหมายถึงทำกับข้าวด้วยปลาตะเพียนโยม แล้วนุ่งผ้าย้อมฝาดนะ แพ้ท้องแปลกๆนะอยากนุ่งผ้าเหลืองโยม นั่งในที่สุดอาสนะ นั่งต่อท้ายพระบริโภคภัตที่เป็นเดนของภิกษุเหล่านั้น คล้ายๆกับว่านิมนต์พระ500มาเลี้ยงนะแล้วก็ตัวเองก็ นั่งต่อท้ายพระรูปสุดท้าย บริโภคอาหารที่เหลือจากพระโยมอันนี้มันเป็นความรู้สึกของลูกที่อยู่ในท้องนะทำให้นางต้องแพ้ท้องอย่างนี้ นางบอกแก่มารดาบิดาแล้วกระทำตามความประสงค์ความแพ้ท้องก็ระงับไป ต่อมาในงานมงคล7ครั้ง แม้อื่นจากนั้น มารดาบิดาของนางเลี้ยงภิกษุ500รูป มี พระธรรมเสนาบดีเถระเป็นประมุขด้วยรถปลาตะเพียนเหมือนกัน7ครั้งงานมงคลที่ทำในบ้านเนี่ย ทุกครั้งก็นิมนต์พระ500รูปมีท่านพระ สารีบุตรเป็นประธานนะและก็ทุกครั้งก็ ทำกับข้าวด้วย ปลาตะเพียนด้วยโยม นะ ทารกออกบวชเป็นสามเณร ก็ในวันนั้นก็ในวันตั้งชื่อ เมื่อมารดาของเด็กนั้นกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงให้สิกขาบททั้งหลายแก่ทาสของท่านเถิด พระเถระจึงกล่าวว่า เด็กนี้ชื่ออะไร มารดาของเด็กก็ตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญคนเงอะงะในเรือนนี้ แม้พวกพูดไม่ได้เรื่องก็กลับเป็นผู้ฉลาด ตั้งแต่การที่เด็กนี้ถือปฏิสนธิ ในท้อง เพราะฉะนั้นบุตรของดิฉัน จักชื่อว่าหนูบัณฑิตเถิด พระเถระได้ให้สิกขาบททั้งหลายแล้ว ก็ตั้งแต่วันที่หนูบัณฑิตเกิดมา ความคิดเกิดขึ้นแก่มารดาของเขาว่า เราจักไม่ทำลายอัธยาศัยของบุตรเรา ในเวลาที่เขามีอายุได้7 ขวบ เขากล่าวกับมารดาว่าอ๋อ คือว่าถ้าลูกขออะไรยังไงก็จะให้นะถ้าลูกขอบวชก็จะ ไม่ห้ามลูกก็จะให้ลูกบวช แล้วก็เป็นดังนั้นจริงๆด้วยโยมพอลูกตัวเองอายุ7 ขวบก็ขอบวชเลยโยมเนี่ย เขากล่าวกับมารดาว่าผมจักบวชในสำนักพระเถระ นางกล่าวว่าได้พ่อคุณ ไม่ได้นึกไว้แล้วอย่างนี้ว่า แม่ได้นึกไว้แล้วอย่างนี้ว่าจักไม่ทำลายอัธยาศัยของเจ้า ดังนี้แล้วจึงนิมนต์พระเถระให้ฉันแล้วกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญทาสของท่านอยากจะบวช พระสารีบุตรท่านก็คุ้นเคยกับตระกูลนี้มากเพราะว่าเป็นตระกูลอุปถากนะ พอ ลูกตัวเองอยากจะบวชก็ยิ่งดีใจมากโยมนะดีใจมากก็ไม่ทำลายอัธยาศัย ไม่ทำลายความคิดเจตนาของลูกก็ให้บวชนะ ดิฉันจักนำเด็กนี้ไปวิหารในเวลาเย็นส่งพระเถระไปแล้ว ให้หมู่ญาติประชุมกันกล่าวว่าพวกข้าพเจ้า จักทำสักการะที่ควรทำแก่บุตรของข้าพเจ้า ในเวลาเป็นคฤหัสถ์ ในวันนี้ทีเดียว คือตอนเป็นโยมเป็นฆราวาสเป็นคฤหัสถ์เนี่ยอะไรพอจะให้ได้ให้หมดเลยในวันนี้นะเพราะว่าในวันพรุ่งนี้ เขาจะเป็นนักบวชแล้วนะเขาจะเป็นนักบวชแล้ว วัตถุข้าวของเครื่องประดับตกแต่งของคฤหัสถ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ไม่มีสิทธิ์ที่จะประดับตกแต่งแล้วนะ จึงคิดว่าวันนี้จะต้องตกแต่งให้ดีที่สุดเลย ดังนี้แล้วให้ ทำสักการะมากมายพาหนูบัณฑิตนั้นไปสู่วิหาร ได้มอบถวายแก่พระเถระว่าขอท่านจงให้เด็กนี้บวชเถิดเจ้าค่ะ พระเถระ บอกความที่การบวชเป็นกิจทำได้ยากแล้ว คือบอกว่าไอ้หนูการบวชมันยากนะเธอจะอยู่ได้หรืออะไรอย่างนี้เมื่อเด็กรับรองว่าผมจักทำตามโอวาทของท่านครับ จึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นจงมาเถิด ชุบผมให้เปียกแล้วบอกตะจะปัญจกรรมฐานให้บวชแล้วคือบอกให้กำหนด เกสาโลมานะขาทันตาตาโจนะ คือผมขนเล็บฟันหนังโยมเรียกว่าตะจะ ปัญจกรรมฐานนะ แม้มารดาบิดาของบัณฑิตสามเณรนั้นอยู่ในวิหารนั้นเองสิ้น7 วันโอ้ยังไม่ได้กลับเลยโยม คือทำบุญฉลองลูกเณรตัวเองนะตลอด7 วันโยม ถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยรถปลาตะเพียนอย่างเดียว ในวันที่7เวลาเย็นจึงได้ ไปเรือนโอ้โหโยมกลับเรือนอีกแล้วโยมนะเวลาหมดลงพอดีโยม ได้โยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไป อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร